นี่มีคนขอเกมนี้มาครับช้างสวยๆพันแปด ครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมวันนี้เฮียคิงเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ที่เกมซาฟารีมา เริ่มเลย อ่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมใหม่อยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้เข้ามานานนี้ขอจัดที่ bet สามหมดแล้วกัน น่ากลัวว่ะ bet ห้าเลยมะ ถือว่าเป็นเกมใหม่อยู่เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่สวยอ้าว เนี่ยแคท เรียบร้อย สิงโตทั้งแผงสวยสามร้อยกว่า สวย มา เอ้ย โอ้โหเน็ตไม่ค่อยจะดีนะครับขออภัยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวรีให้ใหม่นะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละเน็ตอะแรงอยู่นะแต่เวลาเล่นเกมมันเป็นอะไรวะ เน็ตก็พัง อ่า นี่มีคนขอเกมนี้มาครับช้างสวยๆพันแปด เฮ้ยมาดีอย่างนี้เดี๋ยวผมลองซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะ โอ้ยนึกว่าได้สองตัว <laughs> ลุ้นตั้งนานเลย โอ้ยเห็นมาติดกันนึกว่าจะได้นะ เออสักสิบสี่หมุนก็ยังดีนะ เงียบไป เออมา สวยไหลไปก่อนไหลปุยลุยไป ได้อยู่มาลาย นั่นแหละ ยีราฟมาไหมมามาแต่ช้างว่ะ วะ โอเคมา โอ้ยคลิปนี้ไม่น่านานไม่น่านานถ้ามันมาอย่างเงี้ย อีกแล้วเหรอโอ้โหเพื่อนเอาดีดิ เสียลมเลยว่ะ โอ้ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่แตกดีนี่คงไม่ลงนะคลิปเนี้ย ทุนสามร้อยกำไรมาแล้วสิบเท่าอ่ะคิดดูอ่ะ มันก็น่าลงอ่ะ เออ ไม่มาอีก แจม แจม ไหล ไม่ไหลต่อเลยวะ กำไรแล้ว โอเคคลิปนี้จบไวไหมเนี่ย แตกดีเกิน โอ้โห ขอแจ่มๆเพื่อน ฟรีในฟรีดิ โอ้โห คำรามไปซะ สิงโตดิเนี่ยจริงสิงโตมาดิเรียบร้อย ไหลไหม โอเคครับผมอ่าคลิปนี้จบไวไปหน่อยนะแต่ว่าได้แล้วควรเลิกนะครับผมถ้าอยู่ต่อโดนแน่ๆสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะครับขอมาได้นะครับ คอมเมนต์ติชมมาได้สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ